โดยส่วนตัวเรียนจบศึกษาศาสตร์มาค่ะแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะต่อยอดจากสิ่งที่ตัวเองเรียนมาแล้วก็มาเจอว่ารายวิชา ของสาขาเนี้ยค่ะก็ตอบโจทย์พื้นฐานที่เราเคยเรียนมาในเรื่องของศึกษาศาสตร์แล้วก็ต่อยอดมีวิชาใหม่ๆที่น่าสนใจ สวัสดีค่ะชื่อมะปางนะคะจิราเจตวิเศษดอนหวายค่ะตอนนี้เรียนอยู่ปริญญาโทนะคะสาขานวัตกรรมเพื่อการพัฒนาและคุ้มครองเด็กค่ะอาชีพเป็น นักวิจัยนะคะค่ะโดยส่วนตัวเรียนจบศึกษาศาสตร์มาค่ะแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะต่อยอดจากสิ่งที่ตัวเองเรียนมาแล้วก็มาเจอว่ารายวิชา ของสาขาเนี้ยค่ะก็ตอบโจทย์พื้นฐานที่เราเคยเรียนมาในเรื่องของศึกษาศาสตร์แล้วก็ต่อยอดมีวิชาใหม่ๆที่น่าสนใจเช่นเรื่องของ ผลกระทบ ที่กระทบต่อเด็กในการพัฒนาการอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเรื่องของวิชา neuroscience ที่ เอามาบูรณาการร่วมกับการพัฒนาเด็กอะค่ะก็คิดว่ามีวิชาหลายๆตัวที่น่าสนใจก็เลยตัดสินใจมาเรียนค่ะสำหรับหลักสูตรนี้นะคะ เรียนหลักๆเนี่ยจะเป็น2เรื่องด้วยกันเรื่องแรกก็คือจะเป็นเรื่องเรียนเกี่ยวกับนวัตกรรมนะคะว่าเรามาเรียนเนี่ยเราจะสร้างนวัตกรรมยังไงแล้วก็ส่วนที่2เนี่ยก็จะเรียนเรื่องเกี่ยวกับทฤษฎี แนวคิดต่างๆเกี่ยวกับการพัฒนาแล้วก็การคุ้มครองเด็กนะคะเพื่อท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราจะเอา ความรู้ทั้งด้านการทำนวัตกรรมแล้วก็ความรู้เรื่องของการพัฒนาและคุ้มครองเด็กเนี่ยมาสร้างเป็นนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมาค่ะ พอเป็นระดับปริญญาโทใช่ไหมคะแล้วก็โดยเนื้อหาหลักสูตรเนี่ย เป็นมีเนื้อหาที่ค่อนข้างใหม่ ก็เลยทำให้เราเจอเพื่อนร่วมคลาสที่มีพื้นฐานที่แตกต่างกันมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเจอเพื่อนจาก อาจจะมีพื้นฐานจากการทำ marketing ทำการตลาดมาหรือบางคนมีพื้นฐานเรื่องศึกษาศาสตร์มาบางคนเรียนจิตวิทยาบางคน เรียนธุรกิจมาแบบนี้ค่ะจะเจอเพื่อนที่หลากหลาย background มากแต่ว่าเรามาเรียนเรื่องเดียวกันมันก็เลยทำให้บรรยากาศเวลาที่เราแลกเปลี่ยนกับเพื่อนนะคะได้ไอเดียแล้วก็ได้มุมมองที่หลากหลายมากๆค่ะประเด็นที่สนใจนะคะก็จะเป็นเรื่องของ ACE ค่ะเป็น Adverse Childhood Experience นะคะเป็นเกี่ยวกับ เด็กที่ได้รับประสบการณ์เลวร้ายในวัยเด็กค่ะแล้วก็รวมกับประเด็นที่ตัวเองมี background ก็คือเป็นเรียนศึกษาศาสตร์มาในเรื่องของการ พัฒนาการเรียนรู้ก็เลยคิดว่าอยากจะเอา2ประเด็นนี้ค่ะมารวมกันว่าเด็กที่เขาได้รับประสบการณ์เลวร้ายในวัยเด็กเนี่ยเราจะสามารถส่งเสริมให้เขามี academic performance หรือ เขาเรียกว่าผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการยังไงให้เท่าเทียมกับเด็กคนอื่นๆค่ะ โดยส่วนตัวเป็นนักวิจัยนโยบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่า หลังจากที่เราทำวิทยานิพนธ์เนี่ยน่าจะทำให้เรามีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นกับเด็กกลุ่ม ที่มีความต้องการพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดว่าอาจจะเอาไปต่อยอดไปทำเป็นตัว policy หรือว่าเป็นตัว principle อะไรบางอย่างที่ สร้างประโยชน์ให้กับ สังคมแล้วก็กับเด็กๆค่ะอยากจะเชิญชวนคนที่สนใจ ประเด็นเรื่องเด็กนะคะในทุกมิติเลย แล้วก็คิดว่าคนที่มีbackground แตกต่างกันมาเรียนหลักสูตรเนี่ยไม่มีปัญหาเลย เพราะว่าทุกคนสามารถที่จะใช้พื้นฐานของตัวเองเนี่ยต่อยอดในการทำนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อเป็นประโยชน์กับเด็กได้ก็บรรยากาศการเรียนก็สนุกค่ะ แล้วก็อาจารย์เนี่ยเปิดกว้างมากๆ ในการที่จะรับฟังความคิดเห็นของเรา หรือรับฟังไอเดียของเรา ซึ่งรู้สึกว่าการที่คณะเนี่ยชูเรื่องของนวัตกรรมเนี่ยก็มี Facility แล้วก็มีบรรยากาศการเรียนที่สนับสนุนการสร้างนวัตกรรมมากๆค่ะ ก็แนะนำค่ะมาเรียนกัน